มากมาย
ลูกวันนั้นอะ
ยังไม่โตเลย
มึงคิดดูถ้ามันโตอะ
เฮ้ยเสียบเนี่ยแบวรถนะ ระวังระวังมันลื่นอย่างเดียวเกาะหญ้าไว้เกาะหญ้าไว้
ครับ
ไอ้พวกที่ว่ามาดูอะพวกที่ว่าดูก็ซื้อปลาหมอคางดำไปทำปลาร้ากัน ไอ้มี
ไอ้ละมันมันอ่ามันแท็กอยู่ว่าขอบปลาแล้วก็
มาช่วยกันจับปลาหมอคางดำ
มาเร็วเร็ว มา
มาช่วยชาวหัวหินกันครับ
เฮ้ย เฮ้ยช่วยลูกพี่หน่อยเว้ย
เขาตะเกียบ
มองเยอะเว้ย มา มาเร็ว
เดี๋ยวดูที่อันไหนใหญ่กว่ากัน
มามามา
เดี๋ยวเสียชื่อ
มันเยอะจริง ๆ
นี่เป็นตำรวจเรือมา 25 ปี
สมควรที่ต้องเอามันออก
อ้าวนี่พี่พี่เป็นตำรวจน้ำเหรอ
เอา เดี๋ยวกุ้งด้วย
น่าจะใช่นะ
อืม
ไอ้กุ้งนะหมดไปตั้งแต่วันแรกแล้ว
ใช่หมดไปปลากระปลากระพงอะปลากระพงแดก
ไอ้
ปลากระพงแบกกุ้ง
หยิบหยิบมาแล้วตัว
แล้วก็ไอ้ขางน้ำแดกปลากระพงต่อ
เยอะมากครับท่านผู้ชม
มันเป็น alien species ต้องช่วยกันทำลายแบบนี้ มาครับ
ช่วยกันทาน อย่าไปเรียกมันเอเลี่ยนมันเรียกปลาหมอ
ขอแรงกันคนละไม้คนละมือครับ
ปลาหมอนี่กิน
ฆ่ามันอย่างเดียวครับ
อร่อยนะ
จับตายครับ
ฆ่ามันอย่างเดียว
เฮ้ยนี่นี่ตัวใหญ่
อย่าให้
ถุงปุ๋ยนี้เต็มเต็มๆนี่ยี่สิบกว่าโลนะครับ ต้องช่วยกันทำลายนะครับ มันมันทำลายสัตว์พื้นถิ่นหมดนะครับต้องช่วยกันทำลายช่วยกันกันกำจัดเลยนะครับ
ปีหน้าเราอาจจะได้ตกปลากระพงเล่น ๆ กันแถวนี้ ชิวๆ
นั่นเราไปต้มมาเอาแต่น้ำแบบเนี้ย
alien species ทิ้งลงไป ลงแม่น้ำ